สวัสดีครับ นี่ฮะ ภูมิใจนำเหนอ ภูมิใจนำเหนอ เค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนะครับ จุดสนใจมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ เดี๋ยวให้ดู อุ้ย อะไรจะนุ่มปานนั้น คือมันนุ่มมากนะครับ และที่สำคัญครีมนี่หอมมากๆ นี่เทคนิคสำคัญ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนเลยแล้วกัน ตั้งแต่เปิดเลย อือหือ โหเด็ด ไม่หวานมาก หอมมะพร้าวมีเนื้อมะพร้าวอ่อนด้วย ครีมหอม คือมะพร้าวขึ้นจมูกเลยอ่ะ ไปดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ไปพร้อมแล้วไปดูกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ ผมก็ใส่ไข่แดงลงไปนะครับ ผมจะใช้เป็นไข่เบอร์สามนะครับ น้ำหนักต่อฟองนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือนะครับ ผมจะมีน้ำกะทิด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้เราทำเป็นชิฟฟ่อนมะพร้าวนะครับ ก็จะมีกลิ่นหอมหน่อย ตามด้วยน้ำมะพร้าวนะครับ ใครไม่มีใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะ น้ำเปล่าก็ได้นะ จากนั้นตีให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายเลยครับ ตอนนี้น้ำตาลเกลือละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการร่อนแป้งนะครับ ลงไปนี่จะเป็นแป้งเค้กนะ ตามด้วยผงฟูนะครับ ร่อนลงไปเลย จากนั้นคนให้เข้ากันเลยนะครับ ค่อยๆคนนะครับ เดี๋ยวมันจะฟุ้งกระจาย ตอนนี้แป้งเข้ากับส่วนผสมของไข่ดีแล้วนะครับ ผมใช้น้ำมันมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหยกนะครับ ผมก็ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ โอเค ส่วนผสมน้ำมันเข้ากับแป้งดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ไปตีแมลงกัน เดี๋ยวเรามาตีแมลงนะครับ ผมก็ใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ จากนั้นเราจะตีให้เป็นฟองหยาบก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ครีมออฟทาทาร์ลงไป ใครไม่มีนะครับก็ใส่เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะครับ สัก หนึ่งส่วนสอง ช้อนชานะครับ จากนั้นตีให้เป็นฟองเลยนะ ตีให้ขึ้นให้ตั้งยอดนะครับ โดยที่ระหว่างตีเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปด้วยนะครับ เราจะค่อยๆใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะครับ ก็จะตั้งยอดประมาณนี้นะครับผมจะไม่ตีให้ตั้งยอดแข็งเกินไปนะครับก็ตักเมอแรงนะครับมาใส่ในส่วนผสมของแป้งและไข่แดงนะครับแล้วเราก็ทำการตะล่อมให้เข้ากันเลยนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมของแป้งเค้กเรานะครับก็เข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาเทใส่ถาดวันนี้ผมจะใช้ถาดขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ดคูณหนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ทาด้วยเนยขาวแล้วก็นำกระดาษไขนะครับมาปูนะครับแล้วก็เทแป้งเค้กลงไปเลยนะครับ กลิ่นหอมมะพร้าวมากเลยนะครับ เราก็ทำการเกลี่ยๆให้เข้ามุมให้สวยๆหน่อยนะ จากนั้นนะครับก็ทำการเคาะไล่ฟองอากาศหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็นำเนื้อมะพร้าวมาวางไว้นะครับเป็นท็อปปิ้งแบบนี้เลยเราจะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับเวลาไปซื้อบอกแม่ค้าบอกว่าใช้ทำเค้กนะ เพราะนั้นเราก็จะใช้เนื้อที่มันนิ่มๆนะครับถ้าแข็งไปมันจะไม่อร่อยนะ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบเลยครับ ผมวอร์มเตาไว้รอแล้วนะครับก็นำเค้ก เข้าอบเลย ผมก็จะอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับไฟล่างบนเป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้เราอบมา ยี่สิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คในส่วนของเค้กหน่อยนะครับว่าสุกหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้เค้กสวยมากๆจืดเข้าไปให้ โอ้ ไม่มีเค้กเหลวๆติดมานี้สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำเค้กออกจากเตาเลยครับก็อบทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะครับ โอ้สวยงาม เดี๋ยวเรานำเค้กออกมาจากพิมพ์ก่อนนะครับโอ้ โอ้ my god มีความนุ่มมากเลยนะครับ
Oh my gosh!
ตอนนี้นะครับเค้กเราก็สุกแล้วก็สวยงามมากๆที่สำคัญเนื้อนุ่มมากๆเลยนะครับชิฟฟ่อนของเรา เดี๋ยวเราพักให้เย็นนะครับแล้วเดี๋ยวจึงมานำมาประกอบร่างกันนะครับต่อไปเรามาเตรียมมาการีนในส่วนที่จะทาระหว่างเค้กเรานะครับผมจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นมาการีนเซสโกผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับซึ่งตัวนี้บอกเลยหอมมะพร้าวมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะตีตัวนี้ให้ขึ้นฟูก่อนนะ ผมก็ใช้มาการีนนะครับประมาณแปดสิบห้ากรัมนะเออตีขึ้นฟูเลยนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มปริมาณอีกนะครับ มันน้อยไป จัดหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวถ้าเหลือนี่เราสามารถนำกลับไปแช่ตู้ได้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมได้ โอเค ตอนนี้เค้กเราก็เย็นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำการตกแต่งเค้กกันเลยนะครับ ผมทำการตัดแบ่งครึ่งก่อนนะครับ ขนาดความกว้างเนี่ยประมาณ สิบ นิ้วนะครับ อันนี้ผมหั่นสัก ห้า นิ้วนะครับ หั่นครึ่งเลย นี่แบบนี้เลย สวยงาม โอ้เยี่ยมสวยเลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะนำชิ้นนี้มาวางข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทามาการีนผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนนะครับ นี่นะครับที่เราตีเมื่อกี้ ทาเลยครับ รออะไร โอ้กลิ่นหอมมากอะ เราก็พยายามทามาการีนนะครับ ให้มีความหนาใกล้เคียงกันนะครับ เพราะเวลาตัดมาจะสวยงาม โอเค สวยงาม เสร็จแล้วนะครับ ผมก็นำชิ้นนี้นะครับ มาวางประกบเลย ให้ด้านนี้เสมอกันนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาทำการตัดเลยนะครับ ผมก็จะตัดความกว้างประมาณนี้ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ คือขอบนี้จะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ ตัดขอบนี้ออก เดี๋ยวผมตัดขอบนี้ก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะ โอ้ สวยงาม นี่ผมก็แบ่งครึ่งเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนของเรานะครับ สูตรนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา อันนี้ตัวใหม่นะ เป็นมาการีนเซสโก ผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพอเวลาเรานำมาทาเป็นครีมนะครับ ระหว่างชั้นของเนื้อเค้กเนี่ย มันทำให้เสริมกลิ่นมะพร้าวให้หอมมากยิ่งขึ้นนะครับ เราได้กลิ่นจากตัวเนื้อเค้กแล้วเนี่ย แล้วมีกลิ่นของครีมเสริมเข้าไปอีกเนี่ย ทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็เด่นมาก ละมุนมาก เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันหน่อยนะครับ ว่าสำหรับชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนสูตรนี้เนี่ย ต้นทุนเท่าไหร่ เราควรจะขายเท่าไหร่ดี แต่บอกเลยนะครับ ตัวนี้นี่น่าสนใจมากๆนะ แล้วอร่อยจริงๆ ละมุนลิ้นมาก ลองดู ไปดูต้นทุนดีกว่า ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดู สอง แบบนะครับ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเองกับแบบร้านค้าร้านเบเกอรี่นะครับที่จะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวมาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้แป้งเค้กนะครับ ผมใช้ เก้าสิบ กรัมนะครับ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ผงฟูใช้ครึ่งช้อนชานะครับ สิบเจ็ด สตางค์ น้ำมะพร้าวนะครับ ยี่สิบสี่ กรัม บาท สิบสี่ สตางค์ เนื้อมะพร้าวใช้ขีดหนึ่งนะครับ หกบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ น้ำตาลทราย ห้าสิบห้า กรัม บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ เกลือใช้ประมาณ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะ ไข่ไก่ใช้ สาม ฟองครับ แปด บาท กะทิใช้ สามสิบสาม กรัมนะครับ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ น้ำมันมะพร้าว หนึ่งร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหยกเอ็กซ์ตร้านะครับ อันนี้ใช้ สามสิบสาม กรัมนะครับ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ น้ำตาลไอซิ่งใช้ ห้าสิบห้า กรัมนะครับ สองบาทสี่สิบสี่ ครีมออฟทาทาร์นะครับ ใช้ครึ่งช้อนชานะครับ หกสิบสาม สตางค์ แล้วก็วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้นะครับ มาการีนผสมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตราเซสโกนะครับ ใช้ หนึ่ง ขีดนะครับ ร้อย กรัม ยี่สิบสอง บาท รวมค่าใช้จ่ายสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านในการทำเค้กชิฟฟ่อนนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์ อันนี้ทำได้ประมาณ หก ชิ้นนะครับ ซึ่งถ้าทำกินเองเนี่ยเราไม่ต้องตัดขอบเหมือนในคลิปนะครับ ก็ถือว่าลงทุนไม่เยอะนะครับต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับร้านเบเกอรี่หรือร้านค้ากันบ้างนะครับ วัตถุดิบทุกตัวนะครับ สิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิว ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็จะมีค่าแรงนะครับ ซึ่งผมตีเวลาเผื่อไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นอกจากนี้ก็จะมีอื่นๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราลืมใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับ ตัดเป็นชิ้นได้ หก ชิ้นนะครับ ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ สิบแปดบาทสี่สิบห้า สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สามสิบหกบาทแปดสิบเก้า สตางค์ สมมุติว่าถ้าเกิดเราขายราคาต่ำกว่านั้นล่ะ สมมุติผมขาย ยี่สิบเก้า บาทต่อชิ้นเนี่ย ต้นทุนขาย ยี่สิบเก้า บาทนะครับ เราก็จะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่ สิบ บาท ห้าสิบห้า สตางค์ คอนเซปต์เดียวกับการเพิ่มมูลค่าของขนมของเรานะครับ เหมือนกับคลิปขนมชั้นที่ผมเคยแชร์ไปนะครับ เราหา packaging สวยๆนะครับ เราเพิ่มต้นทุนไปอีกนิดหน่อยนะครับ แต่สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ก็จะทำให้กำไรมากขึ้นนะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้กลับไปใช้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ